สวัสดีครับ สวัสดี FC ผ่านทางช่อง YouTube บองดำ อินดี้แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook นะครับ กินนับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชม หนังกลางแปลงอีกหนึ่งหน่วยนะครับของบุรีรัมย์นะครับ เจ้านี้ถือว่าเป็นเจ้าที่สุดจัดอีกหนึ่งเจ้าของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ดูแต่คุ้มพลังนะครับโอ้โห ครั้งแรกนะครับที่บองดำได้มาชมนะครับทีมงานนี้ ดูฮะ ได้ข่าวว่าทีมงานนี้แอมประกอบเองแล้วก็ตีเป็นชื่อของตัวเองด้วยนะครับโอ้โห เดี๋ยวผมจะสอบถามใครได้เนาะนี่
ถามผู้จัดการต๋องเลยครับ
อาจารย์ต๋องเลยบ่
อาจารย์ต๋องครับผม
ทีมงานกำลังเตรียมความพร้อมนะครับ เตรียมลั่นคืนนี้นะ วันนี้ยูทูบเบอร์มาเยอะเหมือนกันนะครับยูทูบเบอร์ดังบ้านง้างก็มานะครับ วันนี้มีโอกาสมานะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านมา ชม ทีมงานมาตังภาพยนตร์นะครับจังหวัดบุรีรัมย์ โอ้พี่วินัยก็มาอีกโอ้ถ่ายแต่กันเองอีกแล้วครับวันนี้ไม่ต้องถ่ายหนังครับถ่ายแต่ YouTube ด้วยกันนี่แหละครับโอ้ สุดจัด <laughs> ไม่รู้จะลบกันตรงไหนแล้วครับชั่วโมงนี้รุนเรียกกันมากเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
นึกว่าไม่มาเนี่ย
จุงกะผมเว้นมอไซค์มาครับอาจารย์วันนี้ งานด่วนครับ งานด่วนเว้นมอไซค์มาเลย เดี๋ยวอาจารย์ถ่ายไปเดี๋ยวผมก็ถ่ายของผมดูทีมงานเขาต่อระบบเสียงนะครับ อาจารย์วันนี้ลงจอกี่เม็ดครับ
18ครับผม
18เนาะ
ครับ
วางตู้หน้าจอเพราะสถานที่แคบ
หน้าจอครับ ใช่ครับสถานที่แคบมากครับ
เนี่ย สุดยอดครับสุดยอดนะวันนี้ได้ฟังตู้ผีเสื้อหน้าเปิดนะครับยุค 90 ได้ฟังแน่นอน รู้สึกว่ามาตังนี่จะใช้บีมประมาณกี่ตัวนะอาจารย์บีมหน้าจอวันนี้
6 ตัวครับผม
6 ตัวนะครับโอ้โหสุดจัดนะครับ ดอกลำโพงกี่นิ้วครับอาจารย์
21 นิ้วครับผม
ใบละ4 ดอก
ใช่ครับ
ของบีทีเปล่าครับ
BT ครับ
โอ้ผมชวนอาจารย์คุยอาจารย์จะตอบผิดหรือเปล่าเนี่ย
งงนะ
อาจารย์ใจเย็นๆด้วยอาจารย์ด้วย
ครับผม เดี๋ยวมันมืดแล้วครับ
<laughs> โอ้
เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องปั่นแล้วครับ
เครื่องปั่นกี่กิโลครับอาจารย์วันนี้
250ครับ
250เนาะ โอ้ใช้ตัวใหญ่เลยครับ มีของ SA ด้วยนะครับ Hon SA Hon นะฮะ แจ๋วเลย นะครับ นี่ฮะ บีมตัวไหนเนาะนี่230นะครับ ทางทีมงานวางหน้าจอเลยครับ6ตัวนะครับ สุดจัดสุดจัดครับพี่น้อง อ่ะมาดูตู้เบสนะครับ อลังการมากเลยครับ แจ๋ว ใบใหญ่มากครับ ผมจะนับผีเสื้อนะครับผีเสื้อ ใบละ4ดอกนะผีเสื้อเต็มใบนะครับดอก21นิ้วครับ ของ BT สถานที่มันแคบนะครับก็เลยต้องวางตู้หน้าจอนะครับ กี่ใบเนาะนี่ลง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12ใบครับ ใบละ4ดอก โอ้โหสุดจัดครับ ได้ทั้งสเปคคอนได้ทั้งตัว นี่ฮะ ทีมงานกำลังเร่งงานอยู่นะครับ เพราะมันจะค่ำแล้วนะ ดูกันดามเหล็กนะครับ โอ้วันนี้ได้มีโอกาสมาฟัง ตู้ผีเสื้อนะครับอีกแล้วครับ หลังจากห่างหายไปนานนะครับกับสูตรผีเสื้อตัวนี้นะฮะ ได้ข่าวว่าหนักพอสมควรนะพี่น้อง กับดอก21นิ้วด้วย อลังการเลยครับ สถานที่ครับแคบนะครับทีมงานก็เลยลงจอ18เมตรนะครับแล้วก็วางตู้เบสด้านหน้านะครับ แจ๋วครับแจ๋ว พระอาทิตย์ตกดินแล้วช่วงนี้รอเวลาอย่างเดียวครับรอเวลาเดี๋ยวก็สตาร์ทเครื่องปั่นแล้วครับ รอสักครู่ ไม่ธรรมดานะครับ งานนี้ฉายอยู่ที่บ้าน มะค่าครับตำบลบ้านยางอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ กับทีมงานมาตังภาพยนตร์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ D9999 นะครับ สุดยอดครับ
ด้วยนะฮะรับประกันครับผมคนซาวด์เช็คโอ้เต็มเลยแหละครับวันนี้ นะ เตือน
โอ้
นี้ก็
power ดูครับ
การ
ขุมพลัง
ทั้งหมด น่าจะ 95% แล้วนะอาจารย์
ครับผมเหลือสตาร์ทเครื่องปั่นแล้วก็ test ได้
ที่ได้ยินเสียงระโกระโกครับยูทูบเบอร์ดังจากบ้านงางนะครับ
เอ๊ะเสียงใครเนี่ย
ระโกระโกอยู่คนเดียวนะครับไม่รู้แกบนอะไรอยู่ฝั่งโน้นฮะ
เสียงได้ยินเหมือนคุ้นๆเลย
เราอย่าถ่ายให้เห็นกันครับได้ยินแต่เสียงก็พอแล้ว
เหมือนยูทูบเบอร์มาจากปอยตังเก
ยูทูบเบอร์เจ้าดังด้วยครับ
ยูทูบเบอร์ดังบ้านง้างนะครับอย่างเงี้ยนะ
แต่เขารู้หมดว่าผมอยู่บ้านอะไรถ้ายูทูบเบอร์บ้านงานกัน เอ๊ะสนอมนะ ไหนดูจมูกแกหน่อยสิอยู่ตรงไหน
เย้ลบก่อนเย้อย่าให้เห็นกันวะเดี๋ยวเขาหาว่าถ่ายแต่กันเองนี่
ไม่การลบ ได้แต่กลิ่นกันเองนั่นอีกคนหนึ่งครับผมนู่นนะครับผม วินัยภาพยนตร์ครับผมทางโน้น เมียตะบอโอนลื่นชัดจะภาพที่บัตรเลงไว้ถ่ายเฮยชักโย
สวัสดีเจตี มันฉับท้ายด้วยอาจารย์
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูตู้หน่อยครับผม ว่าจะขโมยสักหน่อยต้องใช้กระเด็นกลับบ้านไม่ไหวครับ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับว่าแท่นไหนขับอะไรเนี่ยครับเดี๋ยวค่อยสอบถามอาจารย์เขา แต่ขุมพลังนี่มาแน่นมากครับวันนี้โอ้โห นะฮะแก ทำเป็นโลโก้เลยครับโลโก้ MT เลยมาตังภาพยนตร์นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น MT 8000B นะครับมีกี่แท่น1 2 3 4 4 5 6 6แท่นนะครับ แล้วก็ตัวหน้าขาวตรงตัวนั้น อะไร MT อะไรนะ 15,500S 3 แท่นนะครับ เดี๋ยวรบกวนถามอาจารย์ดีกว่าอาจารย์ตัวไหนขับอะไรครับ
ตัวนี้เบสครับ
ตัวไหนครับ
ฝั่งนี้8,500กับเบสครับก็6ใบ
เบียด6ใบ
ใช่ครับ
ตัว3แท่นล่างบ่
ใช่ครับ3ด้านล่างตัวนี้จะเป็นขับเสียงกลางกระดาษ
กลางกระดาษ
ตัวนี้จะเป็นขับฮอนครับ
ตัวนี้ขับคนเนาะ
ใช่ครับ
แล้วตัวบนไม่ได้ใช้บ่อาจารย์สำรองไว้บ่
ตัวบนไม่ได้ใส่ครับ มันเอามาเผื่อ <laughs> บนรถเหลืออีก2ตัว
อ๋อแล้วตัวนี้ล่ะครับฝั่งนี้
ตัวนี้ก็ขับเบสไว้6นิ้วครับก็ฝั่งละ6ใบ
โอ้ไว้6นิ้ว
ใช่ครับ
ครับ สุดยอดครับ ขุมพลัง นะฮะ
ต่อที่ไหน
เครื่องปรุงนะครับนี่
นี่
ยังเปิดไม่หมดครับเหลือตัวนี้ มาดูบอร์ดไฟนะครับบอร์ดไฟ ใช้ King Kong 256A นะครับ เบสผีเสื้อนี่อลังการจริงครับ ถ้าสถานที่กว้างกว่านี้นะผมว่าสุดจัดเลยนะ ทีมงานกำลังจะขึ้นจอกันแล้วครับ อ๋อ ลากสายไฟจากเครื่องปั่นมาแล้วฮะ เร่งงานกันเต็มที่ครับทีมงาน <laughs> จะค่ำแล้วจันเอาลุย ลุย
ไฟนะครับ ไฟอะไร ไฟบีม เอาไปคอมมาทำไม
อาจารย์ใช้มิกตัวไหนครับ
เป็นปีคอนนะครับของเฮอริเทจครับผม
อ๋อของฮอริเทจตัวนี้เนาะ
ใช่ครับชุดนี้ชุดแหลกสีขาวทั้งหมดเลย
อ๋ออาจารย์ยังไม่เปิดหน้าให้ชมนะครับ อ๋อ วันนี้พ่อค้าแม่ค้ามาเยอะมากนะครับโอ้โห ดูครับเต็มนะครับเต็มถนนเลย มีหนังกลางแปลงมันก็จะดีอย่างนี้นะครับพ่อค้าแม่ค้านี่ขายของได้สบายนะครับ ขายของดีครับ แต่อย่างว่าทุกวันนี้จัดงานจัดอะไรก็ยากยากนะครับพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้เดี๋ยว จบเพียงเท่านี้แล้วกันครับเดี๋ยวเราค่อยมา ชมอีกคลิปหนึ่งตอนที่ทีมงานมาตังภาพยนตร์ ลองเสียงนะครับ ว่าเจ้าเบสผีเสื้อตัวนี้ จะกระหึ่มขนาดไหนนะครับเอา รอชมครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ